กรุงโรมไม่ได้สร้างได้ในคืนเดียว แต่ถ้าพี่อยากได้โฟมก็จัดให้ได้ค่ะ ตามไปดู vlog ทำงานของนักดนตรีไทยแบบไฟลุกกัน เริ่มแหละ เรื่องก็คือว่ามีรุ่นพี่ทักชวนโฟมไปแสดงค่ะ แต่ติดอยู่อย่างเดียว คือโฟมจะมีเวลาซ้อมแค่วันเดียวก่อนที่จะต้องไปซ้อมใหญ่กับทุกคน แล้วโฟมก็กำลังติดแสดงอีกงานหนึ่งอยู่ พอเสร็จแล้วก็เลยรีบกลับบ้านไปคุยรายละเอียดกับพี่เขา อันนี้คือพี่ส่งเพลงมาให้ฟังประกอบการตัดสินใจ แต่พอฟังเพลงแล้วแบบโอ้โหอยากเล่นมาก ความตืดนี้มันถูกต้องมันใช่ ก็เลยตอบตกลงที่จะสร้าง One Day Miracle ให้พี่เขาไป อีกวันหนึ่งก็มาเริ่มซ้อมจริงค่ะ พอซ้อมถึงรู้ว่า โอ้โห คิวเยอะมาก แล้วเราต้องเล่นกับ backing track แปลว่าทุกอย่างจะต้องเป๊ะ ผมก็เลยใช้วิธีการจดคิวเอาค่ะ คือไม่ได้จดโน้ตเลยจดแต่คิว จดไปซ้อมไปปากกายังอยู่ในมืออยู่เลยหนึ่งวันผ่านไปค่ะจนฟ้ามืดแล้วก็นี่คือผลประกอบการที่ได้ในวันนี้ พี่คนแต่งของเราก็มีความเป็นห่วงทักมาถามด้วยว่าเป็นไงบ้างซ้อมได้ไหม แล้ววันซ้อมก็มาถึงค่ะผมก็ได้ไปเจอพี่ๆครั้งแรกนะคะ ที่ห้องซ้อม ก็ไปซ้อมกันแล้วเล่นกันทั้งหมด 2 เพลง ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะว่าพี่ๆเก่งทุกคนเลย พอซ้อมเสร็จเราก็มีการ brief ข้อมูลสำหรับการไป sound check ในสถานที่จริงของวันพรุ่งนี้โดยพี่เหนือค่ะ head ของเรา แล้วก็ถึงวันซ้อมจริงค่ะ อันนี้ก็คือ look ในวันนี้ เพราะว่าเราต้องการดูทะมัดทะแมงนิดนึง เสร็จแล้วก็เดินทางไปซ้อมค่ะนี้สองสาวของวงถึงก่อนใครเลย ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศของการซ้อมค่ะ แล้วก็ sound check อันนี้โฟมก็กำลังขอเสียงอยู่ค่ะ ขอเสียงไว้ตั้งจะได้เสียงตรงกัน แล้วก็มีการ blocking ค่ะ แล้วก็ซ้อมคิวแสดงด้วย ใช้เวลาไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเราต้องดูเรื่องไมค์แล้วก็ระบบเสียงใน hall รวมถึงเสียงที่อยู่ในหูเราด้วยเพราะว่าเราใส่ in-ear แล้ววันแสดงก็มาถึงค่ะตอนเช้าผมก็สอนลูกศิษย์คนเก่งก่อน อันนี้น้องแก้มหอมนะคะ อยู่ป.5 เองเก่งมาก สอนเสร็จก็แต่งหน้าแต่งตัวไปทำงานกันค่ะ พอมาถึงที่แสดงแล้วก็ซ้อมอีกแล้วค่ะ อยากรู้สึกมั่นใจที่สุด แล้วก็แวบเข้าไปดูงานค่ะว่าเขาทำอะไรกันก่อนที่จะออกมา sound check อีกรอบ อันนี้ก็ซาวให้พี่ใน hall เช็คเสียงนะคะว่าเสียงโอเคดีไหมได้ยินชัดหรือเปล่า พอเขาบอกว่าโอเคเราก็พอได้ค่ะ ส่วนนี้ก็เช็คเสียง Data ใน in-ear ของเราค่ะ ได้ยินเสียง metronome ไหมหรือว่าอยากได้ยินเสียงตัวเองดังขึ้นไหมอยากได้ยินเสียงใครดังขึ้นไหมก็บอกพี่ staff ได้ ส่วนนี้พี่ๆก็ดูกำลังแบบ enjoy กันมากๆ แล้วก็ไปรอแสดงกันค่ะนี่คือบรรยากาศหลังเวที ที่เห็นโฟมดูเดินล่องลอยอย่างนั้นก็คือกำลังท่องคิวตัวเองอยู่ค่ะกลัวพลาด โอเค ถึงเวลาของเราแล้ว stand by ค่ะ อยู่บนเวทีต้องพร้อมแล้วมั่นใจ แล้วก็นี่คือบางส่วนของการแสดงในวันนี้ค่ะ เพลงแรกคือเพลงชเวดากอง เสียงฉ่ำไหมคะดนตรีไทยแบบร่วมสมัยสนุกมาก แล้วก็เพลงที่ 2 ของเราค่ะ เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักแน่นอน ไหนใครรู้บ้างเพลงอะไรมาเขียนบอกกันหน่อยสิคะ มีออกเดี่ยวด้วยนะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ งานก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็สนุกมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆ จบงานกลับบ้านแมวรออยู่